พิมพ์ สุวรรณภูมิ พิมพ์สุวรรณภูมิดูอย่างไร พิมพ์สุวรรณภูมิไม่ใช่สนามบินนะครับ <laughs> เป็นพิมพ์ชื่อพิมพ์ของพระเครื่องยี่สิบห้าศตวรรษ พิมพ์สุวรรณภูมินี้ มีเส้นขึ้นไปจาก บ่าไปจดประมาณมณฑล เส้นนี้จะแหลมเรียวมาก แหลมคมมากเลยทั้ง ทั้ง เส้นที่ว่าแล้วก็เส้นที่ชนประวามณฑลนะครับ เนี่ย นี่เส้นนี้ หวังนะอย่าไปถูกกันนะบาดเลือดโชกเลย เพราะคมมาก <laughs> ก็จุดสังเกตก็มีตรงนี้นะครับเนี่ย ความสภาพ ความสวยก็ พอได้เนาะ พอได้ สวยมากแล้วครับผม ด้านหลังหน่อยชมด้านหลังหน่อย เนื้อหาก็เหมือนทั่วไปดินเผาธรรมดา เนื้อแร่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนื้อแร่นะ อ๋อธรรมดา
ลุกแล้วเข้าห้องน้ำ ลุก มันไม่ลุกมันไม่ลุกเข้าห้องน้ำมันก็ออกไปได้
หายากนะอยู่ในกรอบพลาสติกนะ ก็ดูไปครับที่ก็อยู่ว่างๆ ตอนนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลยไม่เข้ากรุงเทพเลย พอเข้ากรุงเทพก็ จะไป สานต่อให้ดีกว่านี้หน่อย นี่ทด ทดลองดูครับทดลองดู ขอบคุณครับ ที่ติดตาม และ ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ